ขอทานที่พวกคุณว่านี่นะคะ เขาคือลูกชายของฉันเองค่ะ
ฮะ
อะ
ลูกชาย
ลูกชาย
เจ้าของตลาด ผลไม้ไหมจ๊ะ ผลไม้สดๆเลยจ้า
โอ้ โอ้ยแกว่าไหมวันทำไมวันนี้ตลาดมันเงียบเงียบเลยวะ
นั่นน่ะสิพี่หนึ่ง พักหลังๆมาเนี่ยขายของไม่ค่อยได้เลยอะ นี่นางบ้า
ว่าฉันเหรอคะ
โอ๊ยไม่ใช่ค่ะคุณลูกค้า
ไม่ซื้อค่ะ
เอ้า นี่แก ร้องเพลงเสียงดังอยู่นั่นแหละคนยิ่งหงุดหงิดหงุดหงิดอยู่เนี่ย
นี่แกช่วยย้ายไปร้องที่อื่นได้ไหม เพราะแกแน่ๆเลยอะลูกค้าถึงไม่เข้าร้านพวกฉันเนี่ย
จริงพี่ ไปไปไป ชิวๆไป
พี่จ๊ะให้ฉันอยู่ตรงนี้เถอะนะที่อื่นคนเดินน้อยอะพี่ให้ฉันอยู่ทำมาหากินตรงนี้เถอะนะจ๊ะ ขอร้องนะจ๊ะ ไหว้
เออเออเออก็ได้ ฉันถือว่าทำบุญแล้วกัน
จ้ะ
ผลไม้ไหมจ้าสดสดหวานหวานเลยจ้าแตงโมลูกใหญ่ๆเลยจ้า
โอ้ยร้านขายก็ขายไม่ได้
เอ่อ พี่ครับ คือผมหิวข้าวมากเลยครับพี่ ผมขอเงินซื้อข้าวกินหน่อยได้ไหมครับ
โอ้ยมามุกนี้อีกแล้วเหรอ นี่อ้างว่าหิวข้าวที่แท้ก็มาขอทานนี่ไง ไปไปไปไม่มีหรอก
พี่ครับคือผมหิวข้าวมากเลยครับพี่ คือขอยืมสักร้อยหนึ่งได้ไหมครับเดี๋ยวเอามาคืน
โอ๊ย ฉันไม่มีหรอกร้อยหนึ่งอะนี่วันนี้ฉันยังขายของได้ไม่ถึงร้อยเลยพะคุณ และอีกอย่างเนี่ยนะฉันจะเชื่อได้ยังไงว่าแกยืมแล้วแกจะเอามาคืนอะ ถ้าแกได้เงินไปเนี่ยนะ รับรองหายหัวแน่นอน
อ๋อไม่หายครับผมคือ
คือคืออะไรคือขอทานหรือมิจฉาชีพ
ไปเลยปะชิว ขาดของเงินชาวบ้าน
เออนี่คุณ คุณหิวใช่ไหม
ครับ
ฉันพอมีเงินอยู่บ้างอะ นี่เงินฉันให้
อ๋อไม่เป็นไรครับผมรับไว้ไม่ได้หรอกครับ
เอาไปเถอะคุณฉันรู้ว่าความหิวมันเป็นยังไง
เอ่อถ้า ผมเอาไปแล้วคุณจะมีเงินซื้อข้าวกินเหรอครับ
อ๋อฉันพอมีข้าวเหลืออยู่บ้างอะจากเมื่อเช้า มันพอกินให้หายหิวได้ เอาไปเถอะแล้วก็ไม่ต้องมาคืนฉันหรอก
ขอบคุณนะครับ
ทำเป็นแม่พระ
โถแม่คุณแม่น้ำใจงามตัวเองยังเอาตัวไม่รอดเลย แล้วคิดจะช่วยเหลือคนอื่นเขา
นั่นสิพี่ ไม่ดูสารรูปตัวเองเลยนี่เอาตัวเองให้มีกินก่อนไหม <laughs> โอ๊ยดูสภาพสิ
สวัสดีจ้า
แตงโมแตงโมแตงโมจ้า
สวัสดีครับ
อ้าว นี่คุณเป็นยังไงบ้างยังหิวข้าวอยู่ไหม
อ๋อไม่หิวแล้วครับอ่ะ นี่ตอบแทนสำหรับความมีน้ำใจเมื่อวานนี้ครับ
อ๋อ ค่ะ แสนหนึ่งเลยเหรอคะ มันเยอะไปไหมคะคุณ
ไม่หรอกครับ
คนนี้มันมาขอตังค์พวกเราเมื่อวานนี่หว่าแล้วทำไมวันนี้มี เงินแสนนะ ไปขโมยใครเขามาปะเนี่ย
ใช่ นี่แกไปขโมยใครเข้ามาเนี่ยบอกมาเดี๋ยวนี้เลยนะ นี่ใช่คนในตลาดนี้หรือเปล่าฮะ ถ้า แกไม่บอกฉันจะแจ้งตำรวจ
เกิดเรื่องอะไรขึ้นเหรอคะ
อ๋อ อ๋อ
อ๋อ
คุณมด
คุณมด สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ เออคือว่าก็ไอคนเนี้ยสิคะเมื่อวานเนี่ยมันยังเป็นขอทานมาขอเงินพวกเราอยู่เลยนะคะแต่ว่าวันเนี้ยมันมีเงินเยอะแยะมากมายเลยค่ะฉันว่ามันต้องไปขโมยให้เข้ามาแน่ๆค่ะ
ใช่ค่ะต้องโทรแจ้งตำรวจเลยไหมคะ โทรศัพท์
เดี๋ยวนะคะคุณ ขอทานที่พวกคุณว่านี่นะคะ เขาคือลูกชายของฉันเองค่ะ
ฮะ
อะ
ลูกชาย
ลูกชาย
เจ้าของตลาด
อ่ะเจมส์ตื่นแล้วเหรอลูก
ครับแม่
เพิ่งมาเมืองไทยใหม่ๆไม่นอนต่อเหรอลูกฮะ
อ่าเมื่อคืนผมนอนจนเต็มอิ่มแล้วครับ
ก็แล้วแต่ลูกแล้วกันเนาะ เออเจมส์แม่ว่านะลูกกลับมาเมืองไทยครั้งนี้เนี่ยแม่อยากจะให้ลูกช่วยดูแลกิจการตลาดเป็นจริงเป็นจังสักทีนะลูกนะ ตลาดของเราเนี่ยมีหลายสาขา แม่เองก็ดูแลคนเดียวไม่ไหวหรอกลูก
ได้สิครับแม่ กลับมาคราวนี้เนี่ยเจมส์ตั้งใจกลับมาช่วยแม่บริหารอยู่แล้วครับ
อืม
เอ่อว่าแต่แม่จะให้ไปดูที่สาขาไหนล่ะครับ
เออนี่เลยสาขาลาดพร้าวร้อยหนึ่งเลยลูก
ลาดพร้าวร้อยหนึ่งได้สิครับแม่เดี๋ยวผมไปเลยนะครับแม่
ฮะเจมส์จะไปเลยเหรอลูกเดี๋ยวเดี๋ยวนะจะใส่ชุดนี้ไปเลยเหรอลูก
ใช่ครับแม่งั้นเดี๋ยวผมรีบไปก่อนนะครับพอดีผมจะไปซื้อของด้วย
เออเออเออ
อ่ะไปแล้วครับแม่
เออ ไอ้ลูกคนนี้เนี่ยมันขยันจริงๆเลย ขยันเหมือนแม่ไม่มีผิดเลยเนาะ
โอ้ย นี่กูรีบจนลืมกระเป๋าตังค์อีกเหรอวะเนี่ย โทรศัพท์โทรศัพท์ก็ไม่ได้เอามา วะ เงินก็ไม่มีจะกินข้าวอีก งั้น ไปตายเอาดาบหน้าแล้วกันวะ คงมีพ่อค้าแม่ค้าใจดีบ้างแหละ
เออฉันต้องขอโทษคุณมดด้วยนะคะ ที่ฉันมีตาหามีแววไหม
ไม่ใช่แค่ไม่มีแววอย่างเดียวนะครับ ไม่มีน้ำใจด้วย
อุ้ย
อุ้ย
เออ คุณ คุณเจมส์คุณมด คืออายเนี่ยต้องขอโทษจริงๆนะคะ ให้เราเนี่ยทำมาหากินที่ตลาดนี้ต่อนะคะอย่าไล่เราไปขายของที่อื่นเลยค่ะ
ผมก็ไม่ใช่คนแรงน้ำใจอะไรขนาดนั้นหรอกนะครับ แค่พวกคุณสองคนต้องปรับปรุงตัว เวลาเจอใครที่ตกทุกข์ได้ยากเนี่ยก็ควรช่วยเหลือเขานะครับ ช่วยเท่าที่ช่วยได้ไม่เบียดเบียนตัวเองนะครับ
คุณคุณคุณมดกับคุณเจมส์ค่ะขอบคุณจริงค่ะ
แม่ครับ ผมว่าเราตอบแทนคนเปิดหมวกแค่นี้คงยังไม่พอหรอกครับ ผมว่าเราควรชวนเขามาทำงานด้วยดีไหมครับ
ได้จ้ะลูกตามสบายเลยนะแล้วแต่ลูกกันแล้วกัน
จะให้หนูไปช่วยทำงานเหรอคะ ให้หนูไปช่วยทำงาน ไม่ได้แล้วค่ะ หนูความรู้น้อย
ไม่เป็นไรหรอกครับ ถ้าเรื่องงานน่ะผมสอนได้ แต่ถ้าเรื่องความมีน้ำใจเนี่ย มันสอนกันไม่ได้ครับ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
จ้ะ ทำถูกแล้วเหรอลูก
ครับแม่